พี่น้องวันนี้ข่อยสิมาหาปลา ตาข่อยเศร้าเลยเด้นี่ พอเกี่ยวแล้วนี่บรรยากาศ สิมาหาค่ำมาละ6 โมงกว่าแล้ว มาหาปลาบูมไปหาหม่องอยู่ ลืมมาของมา บรรยากาศทุ่งนา บัญชีมอไซค์มา นั่งเราอยู่เถียงเราบูมไปหาเบิ่งหม่องอยู่ บ่ได้เอาของมาเอาหม้อนึ่งมาใส่เอาเลยอยู่นี่ก็สิมืดแน่จักหน่อย นี่ เอาหม้อนึ่งมาใส่เอาของลืมไปลืมเอาอยู่บ้านพ่อ มันคือมืดเถอะวะ ไปหาแต่ว่าได้ขายอยู่งวดนั้นได้เงินมา200แม่เอามาให้อยู่ แต่ว่าสิได้หน่อยได้หลายจักสิได้บ่ดอกพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินแหละเบิ่งเพิ่นเผาอ้อย เอาไปเฮ็ดกินเจ้าของนั่นแหละ ถ้าเหลือก็จั่งสิได้ขาย ขายขี้ยางมาก็ได้ 3,700ไปซื้อเนื้อย่างสักกับจงไว้ มันก็เหลือจัก500นี่แหละ จงไว้1,500ไว้ให้ค่าเล่มทะเบียนบ้านเพิ่น เงาเขาป่าไว้ แล้วนี่เพิ่นปลูกข้าวโพดนาเพิ่นดอก จงไว้ให้ค่า เล่ม ทะเบียนบ้านเพิ่นก็บ่เห็นโทรมาหรอกว่าหลังปีใหม่เท่าปานนี้เขาว่าบ่ได้เดือนกุมภาเลยบุ ก็ได้เก็บไว้ล่ะ จักสิไปรอดบ่รอดดอกพี่น้องมันอันนั้น มื้อนี้มื้อเช้ายามเกิดไปเติมเน็ตมาเติมคนเดียวดอกเติมแต่เน็ตข่อยผู้เดียว เติมผู้เดียวแต่ว่าแชร์เน็ตให้บูมเอา มันบ่มีเงิน เติมแต่ข่อยผู้เดียวเดือนละ200ก็จะมี700ค่าประกันสังคมก็432 บาท บูมก็ยังย่างไปเลาะห้วยนี่แหละมองหาในห้วยนี่แหละพี่น้องนี่ ก็จะได้กรีดยางพี่น้องเอ้ยนี่ห้วยนี่แหละพูดมันยาวไปพุ่นข้างหลัง ข้างหลังนี่ก็มีเนี่ยเป็นห้วยเดียวกันนะนี่มันแถวต้นไผ่เนี่ย จักสิได้ซ้ำใดดอกหากินไป เอาไปทอดเอาไปป่น เหลือก็จังค่อยขายหากินเจ้าของนี่แหละ ได้กรีดยาง ถ้าสิได้บ่ดอกเดือนหนึ่งมันต้องมีตั้ง700บ่ได้เกี่ยวกับค่ากินค่าซื้อไข่ซื้อข้าวเด้ อันนี้ค่าของข่อยผู้เดียว ประกันสังคมกับจะซื้อเติมเน็ตนี่ ว่าสิบ่เฮ็ดเล่นมันก็จั่งใดมันต้องเติมอะพี่น้องเน็ต เล่นเกมแหน่เบิ่ง YouTube แหน่ อัปคลิปลงแหน่ นี่เสียงเพิ่นเผา ไฟเอ้ยเผาอ้อย มันเป็นหยังเลาะเบิ่งจั่งซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องบ่มีหยังหลายดอกข่อยอันนั้นซื่อๆข่อยสิมาหาปลา เดี๋ยวมื้อเช้าสิถ่ายให้เบิ่งดอกว่าสิได้หลายปานใดเอาไปเฮ็ดกินเจ้าของแล้วเอาไปทอด แล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีจ้า นี่พี่น้องไปหาปลาเมื่อคืนนี่เนี่ยใด ได้ส่ำนี้แหละ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ปลาค่อใหญ่ตัวเดียวบ่บุ๋ม ตัวหนึ่ง กับทอดอยู่นี่ ส่ำนี้แหละ กับทอด กับทอดอยู่นี่ ส่ำนี้แหละ ขึ้นนี่ ส่ำนี้แหละ แนวใด